มาดูวิธีการ add อุปกรณ์นะครับ กดเพิ่ม ตรงที่จะหมุนนะครับ แล้วค้นหาอุปกรณ์ โอเค จะมี device ขึ้นมาให้กด add ฮะตั้งชื่อได้นะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ตั้งตามที่เราต้องการได้เลยนะฮะให้เป็น GG แล้วกันสมมติขึ้นมานะฮะเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นครับการเปิดประตูนะครับ ลองกดใช้บลูทูธในการเปิดกดแช่นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูวิธีการตั้งแอดมินนะฮะ อันนี้เป็นชื่อแอดมินตัวเราเองนะครับ แล้วก็เพิ่มกดบวกตรงนี้นะครับ สมมติผมตั้งชื่อเป็นนะครับ เราตั้งเป็นแอดมินนะฮะ ผู้ดูแลระบบอีกคนหนึ่งนะครับเราตั้งใส่ชื่อฮะ J J ตัวเดียวก็ได้นะครับ กดบันทึก โอเค ขึ้นมาแล้ว แอดมินเนี่ยสามารถทำงานเหมือนเราได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาตั้งเสร็จเรามาลายนิ้วมือก่อนนะฮะ สมมติลายนิ้วมือเรา add เข้าไปนะครับเวลากดตรงนี้ให้กด 5 ครั้งนะครับ จนกว่ามันจะเต็ม เรากดโอเค ตั้งชื่อก็ได้ครับ เป็นดีนะฮะ โอเค เป็นดีแล้วก็นะครับ ลายนิ้วมือเรามาเปิดดูนะครับ ขึ้นสีเขียวโอเคผ่านนะฮะ ทีนี้เรามาใส่ password ดูนะครับ ก็เหมือนกัน ตั้ง6 digit นะครับ 1 2 3 4 5 6 กด save ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะฮะ 1 2 3 4 5 6 กด sharp ผ่านนะฮะ ทีนี้เรามา add การ์ดดูนะครับ ครับ กด save ครับ รอการ์ดมาเปิดดูนะฮะ จับเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว สมมติเราจะให้เขาเปิด ส่งให้คนอื่นเปิดนะครับ กดตรงนี้ เปิดได้ครั้งเดียว ถ้าใครมาเยี่ยมที่บ้านอยากเปิดเขาเข้าครั้งเดียวอะไรเงี้ย กดตรงนี้นะครับ กด one time แล้วก็ใส่อีเมล ใส่ชื่อเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็กดส่งแค่นั้นเอง แต่อย่าลืมให้เขาสมัครสมาชิก Tuya ก่อนนะครับลบคนที่เราตั้งขึ้นมากดตรงนี้เลยครับ แล้วก็กดที่ชื่อโปรไฟล์แล้วนำสมาชิกออก ยืนยันแค่นี้เองครับ วิธีการลบ เรา refresh ทีนึงโอเค หายไปแล้ว
วิธีการลบ
อุปกรณ์กดตรงนี้นะครับ แล้วก็นำอุปกรณ์ออกนะครับ ยืนยัน เสร็จสมบูรณ์นี่เองนะฮะอุปกรณ์ก็ไม่มีเราแล้วแล้วคนอื่นเอาไปใช้อะไรก็ได้ เพื่อทดสอบก่อนขายลูกค้าได้นะครับโอเคครับ เราอยากดูคนเข้าออกดูได้หมดเลยทั้งแอดมินที่เราเพิ่มเข้ามาที่เราตัวเราเองอยากดูนะครับเราเป็นเจ้าของเครื่องนะครับ กดเข้ามาในอุปกรณ์เลยครับนะฮะสังเกตตรงกระดิ่งนี้นะฮะมีคนเข้าออกกี่คน มีข้อมูลหมดเลยทุกวันนะฮะครับโอเค